เชื่อว่าแฟนบอลหลายคนเคยเห็นรูปเอ็มบัปเป้วัยเด็กนั่งอยู่บนเตียงในห้องนอน โดยมีภาพโปสเตอร์คริสเตียโนโรนัลโดนับ หนึ่งร้อย แผ่น แปะเอาไว้ข้างฝาผนังรอบห้อง มันเป็นหลักฐานแสดงให้เห็นว่าเจ้าตัวเป็นแฟนพันธุ์แท้และคลั่งไคล้ ซี อาร์ เซเว่น มาตั้งแต่เด็กๆ ที่รูปพวกนั้นหลุดออกมาก็เป็นเพราะสมัยที่เอ็มบัปเป้อยู่โมนาโก เขาโชว์ฟอร์มเป็นดาวรุ่งพลุแตก เป็นส่วนสำคัญที่ช่วยให้ทีมคว้าแชมป์ลีกเอิงเมื่อซีซั่น สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด ล้ม PSG ได้สำเร็จทำให้ตอนนั้นมาดริดแสดงความสนใจอยากได้ตัว จึงมีการขุดคุยว่าเอ็มบัปเป้นี่แหละคือแฟนตัวยงของโรนัลโดและอยากเดินตามรอยนักเตะรายนี้ ผมมีโรนัลโดเป็นแรงบันดาลใจในเส้นทางอาชีพลูกหนัง ซึ่งหากคุณเป็นคนฝรั่งเศส แน่นอน คุณคือคนที่โตมากับซีดานที่เป็นไอดอล หลังจากนั้นก็เป็นคริสเตียโน่ที่ผมโชคดีเคยได้ดวลกับเขาทั้งในสโมสรและทีมชาติ ถึงแม้ว่าตอนที่เอ็มบัปเป้จะไม่ได้ย้ายไปอยู่กับมาดริดหลังออกจากโมนาโก เพราะเขาเลือกค้าแข้งให้กับปารีสแซงต์แชร์แมงด้วยค่าตัว หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านยูโรในปี สองพันสิบแปด ก่อนพาทีมคว้าแชมป์ลีก สาม สมัย พร้อมกับได้เล่นกับดาวดังมากมายอาทิเช่น เลโอเนล เมสซี่ เนย์มาร์ อังเคิล ดิมาเรีย และเตียโกซิลวาเป็นต้น แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าเอ็มบัปเป้จะลืมความฝันของเขาแต่อย่างใด ต่อให้ผ่านมา สี่ห้า ปีและดูเหมือนว่าเอ็มบัปเป้ยังรอคอยที่จะได้เดินตามเส้นทางของ ซี อาร์ เซเว่น ที่เคยไปสร้างประวัติศาสตร์ความยิ่งใหญ่ไว้มากมายกับราชันชุดขาว ซึ่งก็ต้องไม่ลืมว่าเอ็มบัปเป้แม้จะเคยได้แชมป์ฟุตบอลโลก แต่เขายังไม่เคยสัมผัสถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก หากจำกันได้ย้อนกลับไปในช่วงซัมเมอร์ปีที่ผ่านมา เอ็มบัปเป้มีข่าวลือเรื่องการย้ายทีมอย่างหนัก มีข่าวกับทั้งลิเวอร์พูลและเชลซี แต่ที่มีกระแสแรงมากสุดคือเรอัลมาดริด ซึ่งก็แน่นอนอย่างที่บอกไป เขาต้องการเดินตามรอยของคริสเตียโนโรนัลโดขวัญใจวัยเด็กของเขา จริงอยู่ที่ PSG คือหนึ่งในสโมสรที่ร่ำรวยมากที่สุดในโลก เรื่องค่าเหนื่อยไม่ใช่ปัญหา แถมมีความสำเร็จมาให้เชยชมทุกซีซั่น รวมถึงคนที่เป็นเจ้าของสโมสร ดูจะให้ความสำเร็จเป็นอย่างมาก ดูการซื้อเลโอเนลเมสซี่ซูเปอร์สตาร์มาประดับทีม เพื่อทำให้เอ็มบัปเป้เห็นว่าสโมสรมีศักยภาพที่ยอดเยี่ยม พร้อมเดินหน้าสร้างความสำเร็จต่อเนื่อง โดยเฉพาะการตามหายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก แชมป์ที่พวกเขาใฝ่ฝัน แต่เชื่อเถอะว่าความรู้สึกของเอ็มบัปเป้มันจะต้องมีอะไรซ่อนอยู่ ทำให้เอ็มบัปเป้จึงคิดตัดสินใจออกจาก PSG ไปอยู่กับมาดริดเมื่อซัมเมอร์ก่อน ถึงขั้นขอขึ้นบัญชีย้ายทีมไปแล้วด้วยซ้ำ บวกกับเลโอนาร์โดผู้อำนวยการกีฬาสโมสรก็ยอมรับตรงๆว่า เอ็มบัปเป้ต้องการย้ายไปอยู่กับมาดริดจริงๆ สุดท้ายแล้ว PSG ก็รั้งเอ็มบัปเป้ไว้ได้สำเร็จในฤดูกาลนี้ ซึ่งเจ้าตัวก็ไม่ได้แสดงอาการงอแงแต่อย่างใด ยังคงเล่นอย่างเต็มที่ สิบเก้า ประตูจาก ยี่สิบแปด นัด นี่คือสถิติของเขาในซีซั่นนี้ แต่ทว่าเอ็มบัปเป้ก็ส่งสัญญาณให้เห็นตลอดว่าฤดูกาลนี้จะเป็นฤดูกาลสุดท้ายของเขากับ PSG แล้ว เพราะจะเห็นได้ว่าเอ็มบัปเป้ได้ปฏิเสธการต่อสัญญาฉบับใหม่ PSG อยู่เสมอ ไม่ว่าจะยื่นมาแบบไหน ก็ไม่มีข่าวที่จะเตรียมสะบัดน้ำหมึกเลยสักนิด ต่อให้บอร์ดบริหาร PSG จะพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อรั้งเอ็มบัปเป้เอาไว้ ซึ่งก็คงหวังเกลี้ยกล่อมอีกครั้งช่วงท้ายซีซั่น แต่แล้วก็เกิดเรื่องราวที่เชื่อว่าแฟนบอลก็ไม่ทันตั้งตัว ช่วงเวลาเย็นๆของวันจันทร์ที่ สามสิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมา เป็นช่วงเวลาที่แฟนบอลกำลังติดตามและใจจดใจจ่อว่าจะมีนักเตะดังคนไหนย้ายทีมอีกบ้าง อาทิเช่น โอบาเมยอง หรือดอนนี่ฟันเดเบกอะไรทำนองนี้ แต่จู่ๆก็มีระเบิดลงกลางโซเชียล กลบทุกข่าวที่เกิดขึ้นให้เบาบางเป็นผุยผง เมื่อมีรายงานว่าเรอัลมาดริดบรรลุข้อตกลงคว้าคิเลียน เอ็มบัปเป้ ดาวยิงจาก PSG เรียบร้อย โดยเปย์ค่าเหนื่อยให้นักเตะรายนี้สูงถึง ห้าสิบ ล้านยูโรต่อปี ณ ตอนนั้นยังแอบสองจิตสองใจว่าจริงหรือไม่ เพราะก่อนหน้านี้ไม่มีข่าวอะไรออกมาให้รับรู้เลย แต่กระแสเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆ เกี่ยวกับการบรรลุข้อตกลงของเอ็มบัปเป้กับมาดริด ถึงขั้นมีการชำแหละค่าเหนื่อยของดาวเตะทีมชาติฝรั่งเศสออกมาให้เห็นเป็นฉากๆ เอาง่ายๆ เตะบอลหนึ่งเดือน เอ็มบัปเป้จะได้เงินเข้ากระเป๋า หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ล้านบาท ฉะนั้นนอกจากจะได้ตามฝันแล้ว และยังได้เงินขนาดนี้ เชื่อว่าการพูดคุยเจรจาไม่ใช่เรื่องยากเลย เพราะมันจะเกิดขึ้นก่อนเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ที่ราชันชุดขาวต้องปะทะกับ PSG ก็ตาม เปอร์เซ็นต์การย้ายตามความฝัน ต่อให้ต้นตอของแหล่งข่าวจะเริ่มมาจากบิลสื่อกีฬาเมืองเบียร์ แต่กระนั้นสื่อยักษ์ใหญ่อีกหลายๆสำนักก็แชร์ข่าวและเล่นประเด็นนี้กันอย่างคึกโครม ถ้าไม่มีมูลหมาก็คงไม่ขี้ ถ้าไม่ใช่เรื่องจริงบอกเลยว่าโอกาสเกิดขึ้นจริงมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะหากเอ็มบัปเป้อยู่กับปารีสต่อจริงๆ การต่อสัญญาก็คงไม่ใช่เรื่องที่เขาจะต้องลังเล แต่เพราะความสำเร็จและความอิ่มตัวที่เขาคว้ามันมาได้ครบแล้วในลีกเอิงฝรั่งเศส ทั้งสมัยค้าแข้งให้กับโมนาโก ปัจจุบันกับ PSG รวมถึงมาดริด ก็คือสโมสรที่เขาใฝ่ฝันมาตั้งแต่เด็กๆ มีรายงานว่า PSG พยายามเหนี่ยวรั้งเอ็มบัปเป้เต็มที่แล้วแต่ไม่สำเร็จ อีกทั้งเอ็มบัปเป้ก็ไม่เคยแสดงความไม่เป็นมืออาชีพเลยสักนิด เขายังคงทำหน้าที่ของตัวเอง เพื่อช่วยทีมอย่างสุดความสามารถ ในเมื่อสัญญากำลังจะหมดลงในอีก หก เดือน